กาพ่นสีไร้สายยี่ห้อมาซารุนะครับ ตัวนี้จะเป็นกาพ่นสีที่ใช้แบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์นะครับ สามารถจุสีได้ถึง 1,000 มิลลิลิตรนะครับ หรือ 1 ลิตรนะฮะ อัตราการฉีดพ่นเนี่ย 480 มิลลิลิตรต่อนาที สามารถถอดหัวได้ เวลาถอดหัวดึงกดตรงนี้ แล้วก็หมุน สามารถถอดหัวแล้วเอาส่วนเนี้ยไปล้างได้นะครับ ตัวเนี้ยฝั่งข้างหลังเนี่ยจะเป็นส่วนของมอเตอร์ที่ปั๊มลมออกมา ตัวนี้เราก็เอาเก็บไว้ตอนที่เราล้างทำความสะอาดกระป๋องสี เวลาเราประกอบก็บิดอย่างนี้ แล้วมันจะดังแก๊ป ตัวนี้จะเป็นตัวที่หมุนปรับการกระจายตัวของสีให้เป็นวงแคบวงกว้างอยู่ตรงนี้นะครับ หัวฉีดเนี่ยความโตจะอยู่ที่ 1.8 มิลนะครับ หัวฉีดนี่เป็นทองเหลือง สามารถถอดออกมาล้างได้ขนาด 1.8 มิล เวลาใส่ก็ไม่ยากประกอบก็ไม่ยากนะครับ ใช้ได้ทั้งสีน้ำสีน้ำมันนะพ่นได้สบายเลย ตัวฝั่งนี้จะเป็นการปรับการพ่นแนวตั้งแนวขวาง การใช้ก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เหมือนเรากดกาพ่นสีทั่วไปนะครับ ถ้าเรากดครั้งเดียวไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสีแดง แล้วกดแช่ทิ้งไว้เนี่ยไฟก็จะขึ้นเป็นสีเขียว ถ้าไฟขึ้นสีเขียวเนี่ยปั๊มลมจะทำงานได้เต็มที่นะครับ ลมก็จะแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความแรงของลมให้ดู ผมมีริบบิ้นตัวนี้เดี๋ยวทดสอบแรงลมให้ดู ลมค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับ ใช้ได้ทั้งสีน้ำสีน้ำมันนะครับพ่นได้สบายๆเลยนะครับสำหรับหน้างานที่ไม่มีไฟนะครับ ไม่ต้องต่อสายลมแล้วนะครับ ใช้กาพ่นสีตัวนี้ตัวเดียวจบเลย ก็ถ้าใครสนใจกาพ่นสีไร้สายตัวนี้นะครับ ผมแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้แล้ว กดเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยครับ